ลดระดับขันหินครับ ถ้าพูดไปตาม ระเบียบ
เนี่ยท่านดูแผนผังจะเห็นเลยจะเข้าใจ อะไรก็ดู ตอนแรกเขาก็บอกผม สงสัย
ตรงนี้ก็มันจะเป็นไอ้นั่นเหมือนกัน
ใต้ทางด่วนคือใต้ทางด่วนมันจะมี
ใต้ทางด่วน
ใต้ทางด่วนมีมันลาคน
มันเราทำได้ไหมมันกรรมสิทธิ์ของทางด่วนใช่ไหมการทางพิเศษ
ของเราแหละ
ของกรรมสิทธิ์
ถ้ากรรมสิทธิ์ของเราเราทำหมดเลยฮะเราทำหมดเลย ไม่คือแนวไหนล้ำเราก็เอาออกแนวไหนที่มันไม่ล้ำ
ว่าตามผังเลยแล้วใช่ไหมใช่ไหมตามระวางให้ระวาง
หลุดไปข้างหลังนี่ก็จะไม่ค่อยมีแล้วข้างหลังนี่จะเป็นเหมือนลักษณะอย่างนี้แหละ
กว้างๆใช่ไหม
เป็นลักษณะเหมือนสร้างบ้านชั่วคราว
ถึง5 บิโตเราก็ต้องรื้อฮะเพราะว่ามันเป็นคลอง
โอเค แต่
ถึงเป็นของ
จุดเริ่มก็คือ
ที่เราก็ต้อง
คงเป็นเฟสเดียวมันใหญ่ไปไหมผมไม่แน่ใจเรื่อง
300กว่าเมตรนะใช่ไหม
ก็ต้องเริ่มเป็นเฟสนะ
เริ่มเป็นเฟสก็ได้เริ่มเป็นเฟสก็ได้
อันนี้มียัง
ที่ปักหมุดเลยคลองลงมา
หมายถึงว่าส่วนไหนที่ล้ำบ้างใช่ไหมคะมีค่ะเรามีข้อมูลหมดแล้ว
มีข้อมูล
มีข้อมูลหมดแล้วค่ะ
ก็คือตั้งแต่
อันนี้เราจะรื้อหรือว่าเราจะให้เขารื้อ
แต่จริงๆที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นที่เดิมนะมันเป็นที่ดินเดิมเพราะเมื่อก่อนมันเป็นทางเข้าสวนไง
ที่สาธารณะใช่ไหม แต่กรรมการไม่ให้เด็กไป
รั้วที่มีเหล็กดัดบ้านผม
นะครับออกไปจนกระทั่ง
ไม่รู้อ่ะนานแล้ว
เส้นนี้เขาเข้าอยู่แล้วครับ
ที่คนเดิมที่ล้วง
ผมจะบอกให้
เขาบอกต้องจ่ายตังค์ก็เลยจะถาม
ไม่อันนี้
เรื่องงบประมาณเนี่ย
ทั้งสองฝั่งนะครับ ใช่ครับ
มาจอดตรงนี้แล้วเดิน นี่ช่วงระหว่างที่ทำเนี่ย
คือถ้าทาง นั่งด้านฝั่งนั้นไม่มีครับ
ไม่มีครับคุยเรื่อง
ข้างหลัง
โอ้โหแย่เลยคุณคุยกับสสมายัง
เรื่องอะไร ถ้าคุณคุยกับสสต้องคุยกันแล้ว
ใช่ไม่ใช่ไม่
แต่ถ้าเขาจะคุยสสที่คุยผม
ไม่
คุณมีขายก็ไล่ไปเลย ครับผมมากับลูกน้องแล้วก็บอกเขา
ไม่ใช่ไปรับเรื่องนะครับแต่ว่าผมดีใจถ้าคุยสสต่อ
ถ้าใส่เข้าไปตำแหน่งมันก็กลับมาอย่างนี้อีกผมก็เลยไม่ได้ทั้งสามทั้งสี่ขั้นตอนไม่ได้ทีละขั้นตอนเอง
แล้วก็ลูก
นะฮะ แล้วตอนนั้นมีต้นไม้ล้ม ช่วงเดียวกันผมก็บอกว่ามีต้นไม้ล้มด้วย แล้วก็เลยเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าคนนี้เขาบอกว่าเอา
ตันหมดแล้วเหมือน
ถ่ายรูปได้ไหมล่ะว่ามันน่าจะตัน
อ่ะ
ระวังงู ระวังงูตะข่งตะขาบอย่าเข้าไปเลยมือยื่นเอาไปถ่ายหรอก
อันนี้เป็นซอย
อยู่นี่เหรอ
อยู่นี่นะครับ
นี่เลยเหรอ
ครับนี่ซอยสุดท้ายแล้วก็ไปออกคลองพระโขนง
มันก็จะมาระดับใกล้เคียงกันนะ
ใช่ไหมฮะมันเป็นแนว
ไม่ใช่
เมื่อไหร่แก
โดยปกติเขื่อนเนี่ยนะคะเขาจะไม่ได้ทำชิดรั้วเราเลยหรอกมันจะมีระยะอยู่อย่างน้อยก็ประมาณ 80 เซนน่ะที่เขาจะกดเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ส่วนที่จะกระทบกับเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีอะไรที่เป็นข้อกังวลณวันที่เขามาสำรวจเนี่ยเราก็บอกข้อกังวลเขาไว้ได้ตั้งแต่ต้น
แห้ง
ระบายไม่ทัน
มันพอหลังบ้านแห้งเรา
ใช่ใช่ใช่
มันก็ไม่สอดคล้องกันเพราะว่าวันนี้ผมวัตถุประสงค์มาเพื่อคลอง ถนนไม่ระบาย ก็ส่วนถนนจะเป็นท่อๆตามท่อเล็กซึ่งเป็นเรื่องของเอกชนอีก